สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับ X-Trail T32 อีกครั้งนะครับ มี ฟังก์ชันอย่างหนึ่งที่หลาย ๆ ท่านยังไม่ทราบว่า X-Trail สามารถทำได้นะครับนั่นคือฟังก์ชันล็อกอัตโนมัติตามความเร็วนะครับแล้วก็ปลดล็อกอัตโนมัติเมื่อดับเครื่องยนต์นะครับ บางคันเนี่ยรถบางคันจะถูกตั้งมาจากโรงงาน แต่บางคันก็อาจจะไม่ได้ตั้งมานะครับ วันนี้เรามาดูว่าเราสามารถตั้งตรงนี้ได้เองได้ยังไงครับก่อนอื่นนะครับ เราเข้าไปที่รถนั่งในตำแหน่งคนขับเหมือนเดิมครับ
ล็อกนะ
ครับขั้นตอนในการเซตการล็อกประตูอัตโนมัตินะครับ ก็ทำได้โดยการเข้ามา ในรถกดสวิตช์กุญแจที่ตำแหน่ง on นะครับ ภายใน 20 วินาทีที่เรากดสวิตช์ on เนี่ยให้เรากดสวิตช์ล็อกประตูค้างไว้ ครับ จะพบว่าไฟกระพริบ 2 ครั้ง ไฟกระพริบ 2 ครั้งแสดงว่าระบบเปิดล็อกอัตโนมัติตามความเร็วได้ทำงานแล้ว นะครับ ในกรณีที่เราต้องการยกเลิกระบบล็อกประตูอัตโนมัตินะครับ ก็ทำเช่นเดียวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เปิดสวิตช์กุญแจภายใน 20 วินาที กดปุ่มล็อก คราวนี้ไฟเฟลที่เมื่อกี้กระพริบ 2 ครั้งจะกระพริบแค่ครั้งเดียวนะครับ ก็แปลว่าระบบ ยกเลิกระบบล็อกอัตโนมัติไปแล้วนะครับ ทำให้ ประตูปลดล็อกเมื่อดับเครื่องยนต์ก็ทำลักษณะเดียวกันนะครับ ภายใน 20 วินาทีที่เราเปิดสวิตช์กุญแจ on เปลี่ยนมากดด้านปุ่มปลดล็อกประตู ครับไฟกระพริบ 2 ครั้งแสดงว่าระบบปลดล็อกอัตโนมัติทำงานแล้วนะครับ เพียงแค่นี้คุณจะได้ X-Trail ที่มีระบบล็อกและปลดล็อกอัตโนมัติทำงานนะครับ ล็อกอัตโนมัติทำงานที่ความเร็ว 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนปลดล็อกอัตโนมัติทำงานเมื่อคุณดับเครื่องยนต์ครับ เรียบร้อยครับ